กับโปรเจกต์4 วาล์วตลอเรานะครับแล้วการพอกเนี่ยมันก็ดาบสองคมนะเพื่อนๆตัวนี้มันจะวาล์วไทเทเนียมครับเนี่ยครับ
ครับ เนี่ยครับ
ประกอบขึ้นในโน่ก็น่าอยากจะเห็นสัก40 ม้า 40 ม้าบวก
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับผม
พบกับช่างกอ 168 Shop เช่นเคยครับ
วันนี้เรามารวบรวมอะไรหลังร้านนะครับ
อะไรหลังร้าน
นี่เลยกับโปรเจกต์4 วาล์วตลอเรานะครับเพราะว่า
ไอ้
คิดว่าจะเข้าร่วมอยู่ก็ฝากเพื่อนๆฝากเชียร์ด้วย
ครับ
เน้นเข้าร่วมนะเน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมนะครับก็คือ ไม่ได้หวังที่อะไรเลยคือแบบอยากให้แบบ
อยากไปสนุก
FC เราแบบเอ้ยจะได้ว่าเฮ้ยมีช่างกอเข้าไปร่วมด้วยนะช่วยกันหรือจะไปเจอมาเหมือนเราไป meeting ที่สนามแล้วกัน
ครับ
ถ้าตอนเราเปิดแล้วถ้าสมมุติเขาเปิดให้แบบคนเข้านะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถามเขาไม่รู้ที่ผมพูดคือแบบผมดูมันเหมือนแบบเขาจะจัดสายไขว้แล้วก็ไปแข่งทีละแบบ
ครับ ใช่เป็นคู่
เป็นแข่งปิดอ่ะเป็นแข่งปิดก่อนไม่มีให้ผู้ชมดูอ่ะ
ใช่
อันนี้ผมเดานะผมก็ไม่รู้แต่สมมุติถ้าแบบเขาเปิดให้มาร่วมงานก็คล้ายๆว่าเดี๋ยวผมก็จะมีเต็นท์ก็คล้ายๆเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
FC เราก็มาคุยกันมาเจอกันนะประมาณนั้น
เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศถ้าได้ไปนะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาให้ดู
ครับก็เลยนั่นแหละก็เลยฝากเชียร์ด้วยนะครับก็
ครับ
ไม่ได้หวังอะไรก็ออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า ในส่วนของทีม แผนกทำรถแข่งของที่ร้านเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันต้องอาศัยผมเข้ามาแล้วผมก็ไม่ผมให้ติดตามผมทำหลายอย่าง
ครับ ลดลูกค้าเยอะด้วย
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ออกไปเยอะแล้วพ่อจะอยากลุยสนามให้เพื่อนๆได้ติดตามนี่แหละ
นะครับ ครับ
ก็เลยวันนี้เกือบทั้งหมดเนี่ยจะแทบจะเป็นอะไรเก่าหมดเลย มีอะไรใหม่อยู่ไม่กี่อย่างก็คือเคยทำไว้แล้ว
เนี่ย ครับ
แต่ว่า ก็ล้มโปรเจกต์ไปเพราะว่าตอนนั้นงานเยอะมาก
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยแข้งก็เป็นแข้งเก่า
อันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรครับผม
เป็นรถจริงๆเมื่อก่อนก็คือแบบตอนแรกทำเราจะทำเป็นใส่วิบากให้
โอ้
เพื่อนทีนี้พอวิบากปุ๊บก็ เปลี่ยนมาอีกจะมาเป็นดันโลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยไม่ได้ขี่อีกที แต่ว่าทำไว้แล้วทีนี้รอบนี้เข้าจังหวะพอดี
ครับ
ก็เลยก็จะมีแข้งทำไว้แล้ว
อืม
ทำยุคเก่าเลยก็คือเราจะพอก ก็คือพอกไว้นะแต่ว่าจริงๆแล้วการพอกเนี่ยมันก็ดาบสองคมนะเพื่อนๆ
ครับ
ก็คือพอเราพอกแล้วเนี่ยมันจะเกิดความร้อนแล้วมันจะทำให้แข้งบิด
อืมอืม
เสียรูปเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำร้านที่ดี
ครับ
ต้องทำร้านที่เขาชำนาญจริงๆผมจะบอกให้
ฮะ
แม้กระทั่งที่ร้านนะผมมีเครื่องเชื่อมเครื่องอะไรหมดนะผมก็ยังไม่กล้าทำเอง
โอ้โห
เพราะว่าผมยังไม่แม่นเกี่ยวกับการคุมอุณหภูมิของแข้งตอนเชื่อมอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยมันอาจจะแบบ มันทำให้บ่าลูกปืนที่ประเทศแน่บ่าลูกปืนไปแน่
ครับ
เราต้องตีใหม่ เราต้องทำใหม่ตีใหม่แต่ถามว่าไม่พอกได้ไหมถ้าไม่พอกเนี่ยผมแนะนำเป็นแข้งปลาวาฬเอ็มเด็ก
อืม อื
เพราะว่ามันจะมีความหนาตรงนี้เยอะกว่าแต่นี่มันเป็นแข้งบังลมเราก็เลยต้องพอกซ้ายขวาเพื่อกันมันทะลุนะครับเนี่ย
ม ครับ อืม
เพื่อกันมันทะลุเดี๋ยวเพื่อนๆดูเนี่ย นะครับเนี่ยครับมันจะบางเนี่ยเราต้องเติมเข้าอย่างนี้ เพราะว่าเราทำลูกใหญ่เราจะคว้านจนมิดเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นหลักเดิมอยู่นะครับเป็นหลักเดิมอยู่ก็กันระเบิดทีนี้มันเป็นแข้งยุคแรกๆที่ทำแข้งตัวนี้รู้สึกทำมาจะ
โห
ปีที่3แล้วจริงๆครับ
โอ้โหนานแล้วนะนานแล้วนะ
2-3 ปีแล้วจริงๆ 2-3 ปีแล้ว2-3 ปีแล้วก็แข้งใหม่อ่ะจริงๆที่ยังไม่ประกอบเพราะว่ารอแข้งใหม่ส่งไปทำอยู่
ครับ
ถูสตาร์ทมือถอดล้อเอาหมดเลยอันนี้นะครับก็คือทำพลาดมาตอนนั้นแหละพอทำลูกใหญ่สตาร์ทยากก็เลยไม่ได้ทำต่อ
โห อ๋อ
ทีนี้ก็ทำอันใหม่เลยทำให้มันใส่สตาร์ทมือได้ด้วยเพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ขี่เล่นไงแต่ว่าแข้งนี้ก็เลยย้ายมาเป็นเนี่ยเอาเป็นรถแข่งแล้วกันเพราะไม่ต้องใช้สตาร์ทมือนะครับเนี่ยอย่างผมทำแค่ชักเจ็ดครับ
ฮะ ครับ โอ้โห ครับ
ชักเจ็ดแล้วใช้ก้านไลแซดนะครับ
ชักเจ็ด
แต่ว่าใช้ผมก้านใช้เป็นยี่ห้อรองครับเนี่ย made in Japan ทน
อืม
ตัวนี้ทนมากผมบอกเลย
ครับ ที่ร้านมีไหมที่ร้านมีฝั่งมีใช่ไหมครับ
ที่ร้านมีครับใช้ในตัวนี้ ไม่ได้อวยไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้มีส่วนลดกำไรน้อยด้วย เพราะว่าทุนมาก็เกือบพันแล้วครับพี่เอาจริงๆ
โอ้โห
แต่ว่าคือมันใช้ดีจริงๆเราแนะนำคือเหมือนเดิมไม่ต้องซื้อผมคุณไปหาซื้อเลย
ครับ
ลองกล่องแดงลองกล่องแดงอย่างเงี้ยใช้ดี
ครับ แต่ว่าแต่ก็บอกก่อนว่าอันนี้คือช่างกอมั่นใจกับตัวนี้อยู่แล้วว่ามันสามาร
ตัวนี้ว่าจะทำดูทรงก่อน
ถแข็งแรง
จะทำดูทรงก่อนครับ
หมาย ครับตัวก้านอะนะอืม
เพราะแค่ลูก 70จะใช้ลูก70ก่อนดูทรงก่อน
ครับ
คือดูทรงดูอาการดูอะไรมันก่อนแล้วก็คงจะ
ฮะ
คือมันมีทรงปุ๊บก็จะย้ายอะไรมาใส่แข้งที่ทำอยู่ตอนนี้ส่งไปทำอยู่เพื่อเป็นรถดันโล
ฮะ
เดี๋ยวรถแข่งเดี๋ยวอัพจากนี่ก็ทำการบ้านไปวิ่งก่อนไงดูแรงม้าแรงบิดดูอะไรทุกอย่างปุ๊บอ๋อเฮ้ยควรจะขึ้นลูกไป
อืม ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นอาจจะขึ้นชักไปหรือรถชักอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ นี่แหละครับ ก็เป็นของเก่าเก็บเอามาทำใหม่เอามาปลูกโปรเจกต์ใหม่ครับ
ใช่ครับ ดูลูกปืนก่อนดูลูกปืนก่อน หน้าตาแปลกๆเปล่า
อืม
<laughs> นะครับ
โอ้เดี๋ยวเขาถามแน่เลยว่าซื้อมีขายไหม
<laughs>
<laughs> มีนะครับ
มีครับนี่ก็ประมาณนี้นี่คือส่วนแข้งเนี่ยส่วนลูกส่วนฝาก็ใช้เป็น4
มีนะครับ
วาล์วนะครับ ใช้4 วาล์วนะครับ
นี่ครับ
ผมใช้เป็นวาล์วไทเทเนียมนะครับ
ครับ
แต่อันนี้คือยังไม่ตัดเพราะว่าวาล์วไทเทเนียม ผมต้องไปซื้อเครื่องมืออีกตัวหนึ่งก่อน
อืม
วันนี้ที่เราถ่ายคือวันที่28เดือนพฤษภานะครับผมจะไปซื้อเขาตอนวันที่1เนี่ยนะอีก3วัน
ครับ อีก3 วันนะครับ
เครื่องนี้ ไอ้เครื่องนี้ก็คือง่ายเครื่องนี้ผมจะสามารถปรับขนาดใบวาล์วของเป็นเท่าไหร่ก็ได้ด้วยตัวผมเอง
ฮะ อ
ก็คือืจีบไว้แล้วเขารับปากว่าจะขายให้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาสิ้นเดือนครับ
ม ครับ เพราะว่าเดี๋ยว
นี่ครับก็เลยยังไม่มีวาล์วให้เห็น
ครับ
คือ material มันเอาง่ายใบวาล์วมันจะมาใหญ่มาก
ครับ
ผมจะมาหลีให้มันใส่ได้เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆที่สนใจวาล์วไทเทเนียมหรือวาล์วเบอร์ไหนที่
อืม
หาไม่ได้เป็นเศษเป็นจุด
ครับ
หาซื้อขนาดไม่ได้ มาที่ร้านได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ลองมาคุย ลองทักเข้ามานะครับ
ผมจัดการให้โดยเฉพาะวาล์วไทเทเนียมเนี่ยตัวนี้มันจะวาล์วไทเทเนียมครับเนี่ยครับ
เนี่ยครับ
พี่เปาลองจับดูไอ้เปาลองจับดู
โอ้โห เบาครับ
ได้ครับมันจริงๆมันเป็นวาล์วแท้ง่ายมันเป็นวาล์วแท้ของรถตระกูลหนึ่ง
ฮะ
แล้วข้อดีของมันคืออันนี้มือสองนะผมซื้อมือสองมา
โอ้
มือสองข้อดีของมันคือสามารถเบิกใหม่ได้ตลอด
สามารถเบิกใหม่ได้ตลอด
ใช่ คือใช้พังไปเบิกใหม่
ครับอ๋อ
ได้ตลอดแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ฮะ
ตัวหนึ่งก็ไม่ถึง 2,000
ครับ
อันนี้คือในราคาแบบวาล์วแท้ผมถือว่าถูกแต่มือสองผมก็ได้มาประมาณตัวละเกือบพัน ก็ถือว่าก็เกือบครึ่งครับราคาครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ก็เลยตอนนี้ผมตั้งแต่ผมใช้มาก็ไม่เป็นไรนะแต่ข้อเสียของมันก็คือ
ไม่เป็นไร
มันจะ ไม่สามารถชุบความแข็งได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคใส่อยู่เอาเป็นว่าไม่บอกในนี้แต่ใครอยากใส่เอาฝามาเซ็ตได้ผมใส่ให้ได้
อื มอืมอืมอืม ครับ
รับใส่
ครับ
ถ้ามือสองผมคิดดอกละ 1,400
อืม
ผมคิดดอกละ 1,400รวมค่าปาดวาล์วค่าวาล์วผมแล้ว
ครับ
แล้วก็มันจะมีอะไรที่เติมเต็มที่ทำให้มันใส่ได้อีกอันนั้นผมคิดไม่กี่บาทหรอกอันนี้คิดตามอะไรตามจริงอันนั้นนะ
ครับ อันนั้นคือลองทักกันเข้ามาคุยกัน
ใช่
นะลองเข้ามาคุยกัน
บอกข้อดีก่อนบางคนคิดว่าอย่างนี้บางคนคิดว่าใส่วาล์วไทเทเนียมมันเบาเฮ้ยรอบมันแรงมันไม่มีผลหรอกผมเคยลองมาแล้วความเร็วไม่เห็นต่างเลยถูกต้องครับ
อืมอืม โอ้โห
ในความคิดผมอะความเร็วต่างน้อยแรงม้าแรงบิดต่างน้อยแต่สิ่งที่ได้จากมันที่ผมต้องการใช้มันคือมันไม่ขาดแน่ๆพอมันไม่ขาดแน่ๆ
ฮะ ครับ อืมมันทนทานแข็งแรง
คุณก็ไล่รถมันแล้วผมบอกเลยชนเปี้ยงก็คือมันงออย่างเดียว
นะ ครับ อืม
ชนเปี้ยงคือมันงออย่างเดียว
ฮะ
คือโอกาสเครื่องยนต์ที่จะพังรุนแรงมันน้อยเนี่ยผมชอบประเด็นนี้ถึงใส่มัน
น้อย คือถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรปุ๊บ ความเสียหายมันน้อยความเสียหายมันไม่เยอะ
ใช่ถูกต้องครับมันแลกกับค่าวาล์วกับค่าความเสียหายมันคุ้มกว่านี่คือความมุมมองของผมนะ
ครับ อ่า
แล้วก็สิ่งที่ได้ของแถมเนี่ยมันเบาผมแต่ความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันเร่งผิวมาก
ครับ
ถ้าใครเคยใช้นะผมบอกเลยเร่งผิวมากแล้วที่สำคัญเลยนะ
อืมอืมอืม
แต่อันนี้คือไม่รู้ว่า ผมคิดไปเองหรือว่ายังไงแต่ว่าผมก็จบวิศวะนะ
ครับ
พออุณหภูมิร้อนๆอ่ะสมมติจากบ่าวาล์วที่มันจะรั่วนะฮะไอ้ตัวนี้มันให้คือคุณสมบัติของไทเทเนียมคือมันสามารถยืดหยุ่นตัวได้สูง
อืม
มันวาล์วมันรั่วยากอะเอางี้ดีกว่า
อ่า
คือแบบสมมุติมันมีการรั่วเกิดขึ้นเนี่ยไอเนี่ยพออุณหภูมิสูงปุ๊บมันปิดอยู่เลยเพราะมันแกน
ครับ
4.5 ด้วยแล้วมันคือมันดึงอยู่
ฮะ
คือมันสามารถให้ตัวเอี้ยวไปตามบ่าได้อีกอะคือเท่าที่ผมใช้มันรั่วยากเอางี้ดีกว่า
เออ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  ครับ
ครับ
นี่แหละ
แต่ตอนเย็นๆน่ะตอนเย็นๆเรารู้สึกว่ามันสมมติมันจะรั่วแต่พอมันร้อนมารถกำลังมีเหมือนเดิมเอางี้ดีกว่า
อืมอ๋อ
เอาแบบถ้าคิด
อ๋ออ๋อมันมีผลตรงนี้ด้วย
อันนี้เอาแบบจะคิดแบบบ้านๆนะถ้ามันไม่ดีเขาจะมาซื้อมาใส่รถคันละ 7-8 แสนทำไมอะผมถามงี้ดีกว่า
ใช่เหรอรถแพงๆอ่ะ
เนี่ยอยู่ในรถคันละ 7-8 แสนน่ะ
ใช้วาล์วไทเทเนียมกัน
ทำไมเขาจะใช้อะคิดง่ายๆเลยคิดแบบบ้านๆมันต้องดีสิ
เออ ฮะ นั่นแหละครับ เป็นจุดข้อดีที่ช่างกอเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ
ครับ ก็เลยจะใส่จริงๆผมใส่รถดันโลผมนะ
อ่า
ทั้งสองวาล์วทั้งอะไรคือใส่ประจำอยู่แล้วแต่ว่าคือไม่ใส่ให้ลูกค้า
เออ ครับ ฮะ
เพราะว่าก็คือด้วยหลายปัจจัยนะก็เลยไม่ได้ใส่รถลูกค้า
ฮะ ครับ
จะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าที่สนิทจะใส่ให้
แล้วถ้าเกิดลูกค้าแบบเอ้ยผมอยากได้จริงๆอ่ะ
เพราะมันมีโน้ตฮาวไงพี่เอาจริงมันมีโน้ตฮาว
ถ้ามัน
มันใส่เลยไม่ได้
ลูกค้า อืมมันใส่ไม่ได้
มันมีโน้ตฮาวอยู่
เออ
ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ
อธิบายโน้ตฮาวอะไรวะพี่ ภาษาไทยมันอะไรวะ เทคนิคเฉพาะ
เออ
เทคนิคเฉพาะ
ฮะมันเป็นเทคนิคอยู่นะครับ
เทคนิคเฉพาะนะครับใช่ครับ
มันไม่ได้แบบอยู่ดีต้องไปใส่เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเนี่ยฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเราก็จะประกอบ
แหม ครับ บอกเลย งานนี้ต้องติดตามจริงครับเพื่อนๆต้องติดตามเลยครับว่าใน step แบบนี้ มันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาไปในรูปแบบไหนอีกแน่นอนมีการปรับเปลี่ยนแน่นอน
ก็เป้าแรกก็คิดว่าน่าจะ ประกอบขึ้น dyno ก็น่าอยากจะเห็นสัก40 ม้า
โอ้
40 ม้าบวก40 ม้า 40 ม้าก็โอเคเพราะว่า
40
step เราทำล่าสุดที่เรารีวิวไปคันที่แล้วนะครับที่66จริงๆมันเป็น67 ลืมจริงๆจริงๆอ่ะ
ครับ อ๋อ
มันมา
ครับ
66แล้วทีเนี้ยได้สื่อสารกับน้องว่าให้ตีปอกใหม่ทำใหม่พอเรือคันไล่ไปเสร็จเรียบร้อยอ๋อได้เช็คไม่ใช่น้องเขาคว้าได้เป็น67ไม่ได้ตีปอกเพราะว่ามันเป็นปอกพิเศษ
ฮะ อ๋อ ครับ
ปอกดีอยู่แล้ว
ฮะ
ก็เลยอ๋อจำผิดเป็น6จริงเป็น 67 นะฮะขอเพื่อนๆด้วย
อ๋อโอเคครับ ปรับเปลี่ยนข้อมูลครับนะครับแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ
ใช่มันเป็น 67 มันเป็น 67นะครับ พอเพิ่งรื้อไปเช็ควัดชัวร์ๆเอ้า 67 67นะ67ชัก7นะไม่หวงนะครับ
อ๋อแล้วนะครับ ครับ นี่
67ชัก7นะครับทีเนี้ยมัน38ตัวตัวนั้นที่เราปัดมานั้น
นะครับ ครับ
ใช่ไหมไอตัวเนี้ยก็เลยตั้งเป้าว่าเฮ้ยลูกมันโตขึ้นมากว่าเดิมอีก
ใช่ 38ตัว มันน่าจะมี
3 มิล มันน่าจะมีสัก 2-3 ม้า
มี
น่าจะมีสัก 2-3 ม้าอย่างนี้นะครับ
นะครับ เวฟไม่ธรรมดายิงเวฟช่างกอนี่บอกให้ครับไม่ธรรมดาครับนี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะลองทำขึ้นมานะครับเพราะตอนแรกก็คันนั้นก็ติดปัญหามันไม่ลงพื้น
นะครับ ครับ
แต่สุดท้ายก็เอามันลงพื้นจนได้ บางคนจะไม่เข้าใจก็คือม้าเยอะไม่วิ่งใช่ครับผมบอกเลยใช่
อืมอืม
ใช่ครับม้าเยอะไม่วิ่งครับทีนี้คุณต้องหาวิธีเอาลงมีวิธีเอาลงมีหลายวิธีอาจจะไล่สเตอร์อัตราทดเกียร์ไล่เวทคัดไล่มันมีหลายอย่างไงแต่ถ้าคุณมีม้าแล้วยังไงก็ได้เปรียบ
อืม ฮะ ครับ อืมอืมอืมก็
คืออย่างนี้ดีกว่าสำหรับผมเนี่ยคือปั่นปุ๊บเจอม้าปุ๊บเนี่ย คือจบไปเปาะหนึ่งแล้วเปาะต่อไปคือรู้แล้วต้องไปทำอะไร
อ่า
อาจ
ทำยังไง
จะทำไปแล้วสูญเสียม้าไปหนึ่งตัวแต่ว่าเอาลงพื้นได้เต็ม
ฮะฮะ ครับ
สมมติอะไรเมื่อกี้38วิ่งไม่ได้เลย
อืม อืม
ลงพื้นแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
เรามาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วม้าตกลงมาเหลือ37 แต่ลงพื้นได้เต็มๆอ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นมันมีหลายปัจจัย
ครับ อืมนั่นนะครับ คือมันก็มีข้อแตกต่างคือบน dyno test เนี่ยมันสามารถรีดแรงม้าออกมาได้หมดแต่เมื่อถูกภาระต่างๆเข้าไปเงี้ยลงพื้นปุ๊บ
ใช่
แน่นอนม้ามันอาจจะมีส่วนที่หายไปนิดนึงซึ่งเป็นเรื่องปกติครับฮะเป็นเรื่องธรรมดา
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ฝากที่สำคัญนะครับแรงม้ามันคู่กับน้ำหนัก
ครับ
เขาเรียกว่าแรงม้าต่อน้ำหนักเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
แรงม้าเยอะจริงแต่ก็ต้องดูน้ำหนักรถด้วยน้ำหนักคนขี่ด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับมันมีหลายอย่างที่เข้ามา
มันเป็นสัดส่วนที่ตรงกันเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเช่นอย่าง X-Max 300อย่างเงี้ยสมมุติ27ม้าอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งแถวแถวเต็มที่ก็ 170G
อ่า
แต่ถ้า27ม้าในเว็บ125เงี้ยมันก็ล่อไป770กว่า 180G ได้
ครับฮะ
เพราะว่าน้ำหนัก125มันเบากว่าประมาณนั้นนะอย่ามองให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ
ครับ เนาะ นะครับ
นะเพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวต้องคอยให้เพื่อนๆตามโปรเจกต์นี้ครับ
อ๋อเหลือชุดลังคัดก็เราก็ใช้เป็นโซนิกครับยังไม่ได้ออกมา
น่าสนใจ ครับ นะ
ลังคัดโซนิก
อันนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ
ครับเนี่ยก็ใช้เรือน45มิล
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับ แท้45 มิลนะครับ
เรือน45นี่ของมิกของไคฮินนะครับ
ใช่ครับของไคฮินแท้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วย
เนาะ
สำหรับอะไหล่เพื่อนๆที่สนใจก็
ทักมาได้ครับ
ทักเข้ามาได้นะครับ
นะครับทักมาได้ไม่ว่าจะเป็น
ทักเข้ามาได้แบ่งไปใช้ได้
บางคนแบบเอ้ย
ครับเพราะตัวไหนผม
ช่างกอใช้
มีข้อมูลผมก็แบ่งให้หมด
งาน ครับ
ใช่นะครับ
นะฮะก็นี่แหละครับเอา ลื้อมาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนต้องฝากเพื่อนๆเนี่ยคอยติดตามแล้วก็
คนอื่นเขาวิ่งไปแล้ว <laughs> ยังเพิ่งประกอบอยู่เลยเนี่ย
<laughs> ครับ
นะครับ
นอกเหนือจากนี้แล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรยังไงทักกันเข้ามาคุยกันครับเข้ามาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ฝากให้ด้วยครับ คันนี้อยู่ใน body ปาวาน
นี่
FC ปาวานต้องติดตามเลย
หลักเดิมด้วย
ใช่เพราะคนอื่นเขาใช้บังลมกันหมด
ครับ
ผมอยากจะใช้ปาวาน
เอาละครับ
ก็คือถึงบอกว่าเราไปร่วมสนุกก็คือถามว่าความได้เปรียบเนี่ยส่วนตัว ถ้าบอกเพื่อนเลยไล่รถนะครับถ้าไล่รถเข่งนะ รถเข่งรถเชง
รถ
body หัวเถิกดีสุด เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูคำตอบว่าทำไมมันดี
เอาละครับ โอเคครับ
จะให้คำตอบเอาบอกใบ้ไว้เลยว่า
ครับ
body หัวเถิก125 S เนี่ยได้เปรียบที่สุด
ครับ
S กับ R ได้เปรียบ
ครับ
ที่สุดแล้วเดี๋ยวมาให้คำตอบว่าทำไม body มันได้เปรียบนะครับส่วนปาวาน
โอ้
body ปาวานผมมองว่าเสียเปรียบที่สุด
ครับ
ซึ่งคนไล่จริงก็รู้แต่ว่าเราเน้นสนุกไงเอาใจ
ฮะ
FC ปาวาน
นะ
เราก็เลยใช้ body ปาวานครับ
ครับในคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามกันด้วยครับ 168 Shop สนุกแน่
โอเค